สองพันยี่สิบห้า Honda HR-V โฉมใหม่ล่าสุดยกระดับความทันสมัยทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่จนกลายเป็นหนึ่งใน SUV ขนาดกลางที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ วันนี้ DK AutoGarage จะพาทุกคนมาชมรายละเอียดกันแบบครบทุกมุม ทั้งภายนอกภายในเทคโนโลยีและฟีเจอร์เด่นๆว่าเจ้า HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีอะไรเปลี่ยนไปจากรุ่นก่อนบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า มากับรูปลักษณ์ที่ดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูแต่ทรงพลัง กระจังหน้าใหม่แบบรังผึ้งขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Honda ที่เด่นชัดไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลงตัว ฝากระโปรงหน้ายกสูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความบึกบึนของรถในมุมมองด้านหน้า ด้านหลังของตัวรถมีการออกแบบใหม่หมด ไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่พาดเชื่อมกันทั้งสองฝั่ง ทำให้ดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น กันชนหลังดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและแข็งแรง และยังมาพร้อมสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่ สาม ที่ติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นชัดเจน สำหรับมิติตัวถัง Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า มีความยาวประมาณ สี่จุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร และสูงราว หนึ่งจุดหก เมตร ระยะฐานล้อถูกปรับให้ยาวขึ้นจากรุ่นเดิมเล็กน้อย ทำให้มีพื้นที่ห้องโดยสารภายในกว้างขวางมากขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย ภายในห้องโดยสาร Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า มีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดใช้โทนสีเข้มตัดกับวัสดุตกแต่งแบบเมทัลลิก ทำให้ดูหรูหราและทันสมัยเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าส่วนเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน หน้าจอแสดงผลกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวกและยังมาพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ชัดเจนและใช้งานง่าย เครื่องยนต์ของ Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า ในตลาดไทยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร DOHC i-VTEC และอาจมีรุ่น Hybrid E HEV ให้เลือกด้วยระบบเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที พร้อมโหมด ECON ช่วยประหยัดน้ำมัน และยังมีโหมดสปอร์ตสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่เร้าใจมากขึ้น ในเรื่องของความปลอดภัย Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยชุดระบบ Honda SENSING ซึ่งรวมฟีเจอร์อย่างระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทั้งในเมืองและทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคันมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์ถอยจอดระบบช่วยเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอยหลัง โดยรวมแล้ว Honda HR-V สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นรถ SUV ขนาดกลางที่เหมาะกับคนเมืองยุคใหม่ ครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะและความปลอดภัยหากใครกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล HR-V โฉมใหม่นี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DK AutoGarage ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ